ถ้าเจ้าตัวเนี้ยเป็นคนที่แบบสนใจการเติบโตเนี่ย
ไม่อยาก <laughs> ครับ
ยังไงก็โอเค คือเจ้าตัวแบบขวนขวายเห็นโอกาสอะไรเขาก็ไปเองนะครับ
ครับ โอ้ผมว่าอันนี้ถ้าบอกว่าเจ้าตัวแบบมีเขาเรียกว่ามี self motivate ด้วยตัวเอง แล้วก็เป็น
ใช่
self leadership นะมี accountability ที่จะเติบโตเนี่ย
ครับ ครับ
ถือว่านี่เป็นภารกิจของฉันอะไรเงี้ยแล้วก็อีก2
ใช่ครับ
stakeholder ไม่ว่าจะเป็น line manager หรือว่า HR เนี่ยเป็น facilitator เหมือนเป็นตัวช่วยของฉันเนี่ยโอ้โห
ครับ
สิ่งนี้มันก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายมากๆครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากจะถามพี่เอกครับว่าในการที่เราจะ groom หรือ develop talent นะครับพี่เอกคิดว่าแต่ละองค์กรเราควรจะมี stakeholder หรือว่ามี partner ใครบ้างหรือแผนกไหนบ้างที่เข้ามาช่วย groom พวกเขาให้กลายเป็น talent ขององค์กรเราครับ
ครับสำคัญที่สุดเลยคือตัวน้องๆเอง <laughs> อันนี้สำคัญสุดแล้วนะครับก็คิดว่า
ครับ
เราอยู่ในช่วงที่ก็ต้องพยายามจะสร้าง culture นะครับให้น้องๆเองก็มีความรู้สึกอยากจะเติบโต ความจริงก็ไม่ใช่แค่น้องๆแหละก็คือทุกๆคนที่ถือว่าเป็น
ครับ
talent ก็คือต้องมี motivation ที่เยอะเพียงพอ แล้วก็มี mindset ว่าองค์กรแห่งนี้เป็นองค์กรที่มี โอกาสนะครับแล้วก็มีแรง
ครับ
drive นะครับผมคิดว่าถ้าพูดเลยก็คือตัวเจ้าตัวเองเนี่ยเป็น stakeholder ที่สำคัญที่สุดนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าระหว่างคนที่แบบอยู่เฉยๆแล้ว push เท่าไหร่เนี่ยก็ใช้แรงเยอะมาก
ก็ไม่ไป ครับครับ
แต่ถ้าเราสามารถ จูงใจให้เขาเห็นโอกาสในการเติบโต แล้วเขาเองก็คล้ายๆกับมี self drive นะครับ อันนี้ก็ช่วยขึ้นเยอะ
ครับ
แน่นอนอันที่2 stakeholder ก็คือเจ้านายนะครับ อันนี้
Direct Line Manager ของเขา
direct line manager เพราะทุกท่านก็จะ มีความยุ่งนะครับของท่านอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราสามารถออกแบบ
ครับ
KPI นะครับประจำปีให้มี
อืม
10% มาเรื่องของการพัฒนาคนอันนี้ทำได้นะครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็บางทีก็ไม้แข็งนะครับบอกว่า
ครับ
100% ของ IDP ของลูกน้องท่านต้องมีการ implement นะครับ
โอ
อัน้นี้ก็ต้องเรียกว่ายากกันทั้งองค์กรครับ ยากกันทั้งองค์กร
ครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็คิดว่ามันคงจะเป็นวัฒนธรรมมากขึ้นนะครับ ที่เจ้านายเองต้องเผื่อเวลามาให้กับการพัฒนา talent เรื่องของพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
อีกอันนึงก็คิดว่าเป็น HR กลางนี่แหละครับ ผมคิดว่าเขาก็มีความคาดหวังว่าเราสามารถ
ครับ
ระบุได้ว่าเส้นทางสายอาชีพที่จะเติบโตเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราทำตอกเสาเข็มปูพื้นฐานไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เรามี
ครับ
22 job families
ว้าว
138 sub job families นะครับ
โอ
แล้วก็มีการโยงใยว่าจากตรงนี้ไปตรงนั้นเนี่ยไปอะไรยังไงนะครับแล้วก็ทำให้ตัวนี้มันไปอยู่ในมือถือนะครับ
้ ครับ ครับ
ในมือถือของพนักงานสามารถเข้าไปใน
โอ้
สิ่งที่เรียกว่าเป็น My Career แล้วเขาก็สามารถ search ทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้นะครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกถ้าเขามีความสนใจ เขาก็จะไปใช้เวลากับตรงนี้ทำความเข้าใจมากขึ้นนะครับ
อา ครับ
แล้วก็เราก็มีโอกาสเปิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้เขา เรียกว่า ยกมือนะครับแล้วก็พยายามจะ
ครับ
try สิ่งใหม่ๆครับผม
ครับผมชอบมากที่ตะกี้บอกว่าDirect Line Manager ต้องจัดเวลาในการที่จะผมอาจจะเรียกว่า one on one นะครับนะเพื่อจะช่วยทั้ง
ครับ
coaching mentoring แล้วก็ constructive feedback ผมว่าตัวนี้เป็นการ
ครับ
develop talent ที่ดีมาก ๆ เลย แต่ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับพี่เอกเลยครับ
ครับ
ที่บอกว่า manager จะบอกโอ้วันนี้ฉันยุ่งนะ แต่ว่าโอเคพอระบุลงไปอยู่ใน
ยุ่งใช่
KPI ด้วยเนี่ยอันนี้ก็คือเหมือนกึ่งกึ่งไฟบังคับนะครับที่เขาจะต้องจัดเวลาในการที่จะกลุ่ม talent ของตัวเขาเอง
ใช่ครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรายังต้องทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเวลาเป็นแบบนี้เขาก็ทำปีละหนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าหากว่าเขารู้ว่าการทำอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็จะได้ดีมากขึ้นแต่กลับไปเรื่องเดิมถ้าเจ้าตัวเนี้ยเป็นคนที่แบบสนใจการเติบโตเนี่ย
อืมครับ ครับ ครับ ไม่อยาก <laughs> ครับ
ยังไงก็โอเคคือเจ้าตัวแบบขวนขวายเห็นโอกาสอะไรเขาก็ไปเองนะครับ
ครับ โอ้ผมว่าอันนี้ถ้าบอกว่าเจ้าตัวแบบมีเขาเรียกว่ามี self motivate ด้วยตัวเอง แล้วก็เป็น
ใช่
self leadership นะมี accountability ที่จะเติบโตเนี่ย
ครับ ครับ
ถือว่านี่เป็นภารกิจของฉันอะไรเงี้ยแล้วก็อีก2
ใช่ครับ
stakeholder ไม่ว่าจะเป็น line manager หรือว่า HR เนี่ยเป็น facilitator เหมือนเป็นตัวช่วยของฉันเนี่ยโอ้โห
ครับ
สิ่งนี้มันก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายมากๆครับ
ใช่ครับใช่ครับ